และแล้วเราก็มาถึงช่วงท้ายสุดที่เราจะคุยนอกเรื่องกับคุณชานุพงษ์ในบ่ายวันเสาร์วันนี้ หัวข้อหรือ topic ที่เราจะคุยกับคุณชานุพงษ์นี่นะคะ ก็อยากจะเป็นหัวข้อที่อาจจะแตกต่างจากพยากรณ์อากาศ ซึ่งครั้งแรกครั้งที่แล้วที่เราคุยกับคุณชานุพงศ์ก็คือคุยถึงเรื่องการเข้ามาทำงานเป็นนักอุตุใช่ไหมคะ ก็ได้เล่าที่มาที่ไปให้ฟังแล้วว่าการที่จะมาเป็นนักอุตุนั้นจะต้องเรียนจบอะไรมาต้องมีความรู้ด้านไหนอะไรยังไง แล้วก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่นู่นที่นี่ยังไง เอาละค่ะ ทีนี้ topic วันนี้คือเบ็ดเสร็จแล้วถึงจนถึงทุกวันนี้คุณชานุพงศ์เป็นนักอุตุมากี่ปีแล้วคะ
ณปัจจุบันก็ประมาณ แปดปีกับ สองเดือนครับ
อือฮึแปดปีกับสองเดือน
ผม
ค่ะ
บรรจุเมื่อสิบเก้ามิถุนา สองห้าหก
สองพันห้า
ศูนย์ใช่ครับ
สองพันห้าร้อย
หกสิบครับ
หกสิบ เหรอคะโอ้จำแม่นเลยนะคะหกสิบสองพันห้าร้อยหกสิบนี่ผ่านไปแปดปี
ครับ
ใช่ไหมคะแปดปีอืม
ครับ ใช่ครับ
แปดปีสอนอะไรเราบ้างคะกับการทำงานเพราะว่าพี่มองว่าคือถ้าถามตัวเองนะแปดปีของการเริ่มต้นทำงานในอาชีพนี้ตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้อะไรเลยคุณชนุพงษ์ยัง ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างคุณชนุพงษ์ของคุณชนุพงษ์นี่ทำได้เยอะแล้วนะเป็นนักอุตุนี่รายงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์เห็นว่าลงลงพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะไปคุยกับชาวบงชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่มันมีมีหลายหน้างานเดี๋ยวย้อนกลับไปคือตอนแรกเนี่ยผม
ค่ะ
เรียนปริญญาตรีเนี่ยเป็นวิศวกรรมโยธาครับก็คือเกี่ยวกับ
ค่ะ
การออกแบบสร้างตึกสร้างสะพานอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็พอจบปุ๊บเนี่ยผมก็ไปอยู่บริษัท ที่ปรึกษานะครับคือเป็นการ ควบคุมการก่อสร้างสะพานควบคุมก่อสร้าง
อืม
ไอสถานีรถไฟฟ้ากรุงเทพอภิวัฒน์ตรงเนี้ยครับผมก็ไปคุมอยู่พักหนึ่ง
อืม อืม เหรอคะ
ใช่แล้วก็ แล้วก็ ทางบ้านก็อยากจะให้สอบงานราชการนะครับก็เลยไปสอบ
ค่ะ งานราชการ
ภาคก แล้วก็สอบภาคขอของ
อืม
กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็เป็นที่แรกที่สอบได้ก็ได้บรรจุเลยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ย ความรู้เกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยผม ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่าจะมีตำแหน่งนักอุตุจะมีตำแหน่ง
นู่นนี่นั่น
เจ้าหน้าที่พนักงานทั่วไปคือก็ไม่ได้
อืม
มีความใส่ใจมากนักก็คือแค่ฟังฟังเกี่ยวกับข่าวในโทรทัศน์ครับช่วงแบบ
รายงานพยากรณ์อากาศ
หลังๆข่าวในภาคสำนักอาใช่จะเป็นเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศว่า
อืม
ฝนตกตรงนู้น
อากาศเป็นยังไงเออฝน <laughs> ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะครับร้อยละหกสิบสี่สิบเนี่ยผมก็ฟังผ่านๆไปอย่างนั้นแหละครับก็ไม่ได้มีความเข้าใจอะไรเท่าไหร่
<laughs>
แต่พอ
ค่ะ
ผมเนี่ยเปิดสอบปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องไป นั่งอ่านแนวข้อสอบมาบ้างนะครับก็ไปทำข้อสอบ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ ใช้ความรู้ที่มันลึกมากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเพิ่งจบใหม่ๆยังมีความรู้ติดตัวมาอยู่บ้างนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
พอที่จะสอบผ่านก็ได้ไปเรียกบรรจุเข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วพอมาทำงานปุ๊บ
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งคุณชานุพงศ์คุณน้องหนิง
ครับ ครับ
คุณน้องหนิงจากอ่าท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาเข้ามาดูเราด้วยนะคะโอเค
ครับ อ๋อครับ
ไว้วันหลังจะชวนน้องหนิงเข้ามาคุยกับเราในช่องนี้นะคะน้องหนิงโอเคอ่ะต่อเลยค่ะคุณชานุพงศ์ค่ะ
ครับนั่นแหละครับก็ สำหรับแรกๆมาทำงานเนี่ยก็เขาให้ไปอยู่เกี่ยวกับทางด้านสนามบินนะครับก็คือเป็นการรายงานสภาพอากาศบริเวณสนามบินนะครับก็
ค่ะ
คนละ feel งานกับที่ทำอยู่ปัจจุบันก็คือเป็นการตรวจ เกี่ยวกับ ทิศทางและความเร็วลมนะครับ ความหนาแน่นของเมฆนะอุณหภูมิ
อือฮึ
ความชื้นความกดพวกนี้ครับคือรายงานให้กับนักบินแล้วก็ทางด้านวิทยุการบินได้ทราบว่าเครื่อง
อืม อือฮึ
เครื่องสามารถอยากขึ้นลงได้หรือไม่ประมาณนั้นก็
อืมอือฮึ
งานหน้าเดียวครับไม่ได้มีงานหลากหลายเหมือนกับตำแหน่งปัจจุบันนะครับแล้วก็ พอมีโอกาสได้ย้ายมาตรงนี้เนี่ยก็ ก็ต้องมาเรียนรู้อีกเยอะนะครับเพราะว่างานมันไม่ได้มีเพียงแค่พยากรณ์อากาศอย่างเดียวนะครับก็มีการ
อืม
รายงานทางด้านวิทยุด้วยนะมีการสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ต้องมีการแบบออกหน้ากล้องมากขึ้นนะครับมีการ
ค่ะ <laughs> ลำบากใจไหม
มีการแบบ
<laughs> ลำบากใจไหมที่ต้องมานำเสนอทั้งเสียงทั้งหน้าทั้งภาพต่างๆนะคะคุณชนุพงศ์
ใช่แรกๆผมก็ตื่นเต้นนะครับพอดีผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่กล้าแสดงออกเท่าไหร่นะครับก็พูดไม่ค่อยเก่งอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็เลยแต่ว่ามัน The show must go on ครับเราอยู่หน้างานแล้วมันต้องทำให้ได้เขาทำไม่ได้เขาก็จะย้ายออกไปครับต้องทำให้ได้เพราะว่าเราถือว่าเราได้กลับมาอยู่ใน
อืม <chuckles>
พื้นที่บ้านเกิดด้วยไงมันใช่มันก็อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะย้ายมายากอยู่เหมือนกันก็ต้อง
พื้นที่ อ่า อ่าฮะ
ทำให้เต็มที่นะครับสมกับ ความคาดหวังที่ผู้บังคับบัญชาให้ย้ายมานะครับเราก็
ค่ะ
อะไรที่ทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้นะครับไม่ว่าเป็นการ เป็นวิทยากรนะครับให้กับนักน้องๆโรงเรียนที่มาเยี่ยมชมนะครับหรือว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ทางรายการวิทยุการสัมภาษณ์แบบออนไลน์เหมือนกับ
อืม ค่ะ
คุณสุวรดีแบบนี้นะครับแล้วก็มีการไลฟ์สดผ่านเพจ
ค่ะ
Facebook ด้วยอันนั้นก็คือเป็น
ค่ะ
หน้างานที่เราต้องรับมือกันนะครับแล้วก็มีการลงพื้นที่ด้วยไปพบปะชาวบ้านนะครับแต่ละพื้นที่เราก็ไปถึงจังหวัด
<chuckles> ค่ะ
นครศรีธรรมราชล่าสุดก็ไปถึงแหลมตะลุมพุกนะครับที่เราได้ไปกันใช่ครับใช่ก็ไป
อ๋อ นี่ไงคุณบ่าวคุณบ่าวนครศรีดอยคำหรือเปล่าคะเข้ามาพอดีเลยอ๋อไปถึงแหลมตะลุมพุกมาแล้วใช่ไหมคะไปคุยกับชาวบ้านในละแวกนั้นมาเหรอคะ
ครับ ใช่ใช่ไปอยู่ในพื้นที่ที่เจอพายุแฮเรียตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เลยครับตำแหน่งตรงนั้นเลยครับที่ว่ามี ที่เป็นข่าวโด่งดังอะครับ
ค่ะ
ที่มีพายุ
นั่นคือนั่นคือพายุชื่อแอเรียนแอเรียนเหรอคะ
ขึ้นที่แหลมตะลุมพุก แฮเรียตแฮเรียตครับ
แฮเรียตอ๋อโอเค
ใช่ครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ก็เป็นพายุลูกแรกๆครับที่บันทึกได้นะครับในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยนะครับก็
ค่ะ โอเค อืม
ถือว่ามีงานหลากหลายเหมือนกันครับไม่ไม่ได้เฉพาะเพียงแค่พยากรณ์อากาศแจ้งเตือนอย่างเดียวก็มีงาน เป็นวิทยากรนะครับให้ความรู้แล้วก็มีงาน ให้สัมภาษณ์นะครับทางวิทยุโทรทัศน์แล้วก็รายงานสดทางด้านเพจ Facebook ตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆล่าสุดก็มีเพิ่ม มาเป็นช่องทางแพลตฟอร์มใหม่ด้วยนะครับก็หน้างานหลากหลายนะครับก็เหมือนกับเรา
ค่ะ
ฝึก เราไปในตัวเองด้วยครับดูเหมือนว่าเราก็พยายามที่จะดึงศักยภาพของเราเองนะครับให้ออกมา
ให้ออกมาใช้อืมอืม
ดีมากขึ้นนะครับไม่เป็นไม่ได้ เพียงแต่เฉพาะผมนะก็เป็น
ทุกๆคนใช่ไหม
พี่ๆท่านอื่นด้วยไม่ว่าเป็นพี่พัชรีพี่ธิติพลพี่พรนิชาพวกนี้ครับก็ต้อง
อืม
มีการดึงศักยภาพ
ของตัวเอง
ของตัวเราเองที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้รู้ว่า
อืม เราทำได้
เราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะครับพอถึงหน้างานถึงบทที่เราต้องทำเนี่ยเราก็ทำได้ดีเหมือนกันครับตรงนี้ก็ต้อง
อืม
ขอบคุณนะครับทางตำแหน่งงานตรงนี้แล้วก็หน่วยงานที่ได้ให้โอกาสเรานะครับได้แสดงศักยภาพตรงนี้นะครับ
รวมถึงเจ้านายด้วยใช่ไหมคะเจ้านายแต่ละฝ่ายด้วยใช่ไหมคะที่เขา support back เป็น backup ให้เราให้เราแบบ ทำหน้าที่ได้เปิดโอกาสให้เราได้แสดงความสามารถด้วยใช่ไหมคะบางคนมีความสามารถแต่ไม่มีโอกาสไงคุณชนพงศ์ถูกไหมคะเราเนี่ยโอกาสอาจใช่ไหมคะเราอาจจะแบบว่าโอกาสเราไม่มองหาโอกาสไม่เจอแต่ว่าเผอิญพอมันงานมันเข้ามาในรูปแบบต่างๆและเราก็ฉวยโอกาสที่เราได้รับจากนายจากเพื่อนร่วมงานนะนะคะจากบุคคลภายนอกก็ทำให้เราได้มี
ใช่ใช่ ครับ
ศักยภาพในด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะการทำงานอยากจะบอกว่าสมัยนี้กับสมัยห้าสิบปีที่แล้วสิบห้าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วมันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่รุ่นนี้คุณคุณชนุพงศ์นี่ถือเป็น Gen อะไรคะ Gen Y Gen Z
เจน Gen Y ครับผม เกิดสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับครับ
Gen Y ค่ะ
Gen Y ครับ
โอ้ Gen Y ใช่ไหมคะ คน Gen Y นะคะ โอเค คุณคอนซาวหรือเปล่าคะ คุณมาลีสวัสดีค่ะ คุณพารินดาสวัสดีนะคะ อ่าโอเค คุณนายหนังสวัสดีค่ะ คุณธนพรบอกว่าจริงค่ะทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ปัจจุบันนี้ไอ้คำว่าทำไม่ได้นี่นะคะ มันต้องหาวิธีการที่จะจะต้องทำให้ได้ อย่างเมื่อเมื่อก่อนพวกเราที่ทำงานร่วมกับนักอุตุเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีวันนี้วันที่เราได้คุยในแพลตฟอร์มสองแพลตฟอร์มในเวลาเดียวกันแล้วก็พร้อมกันถูกไหมคะคุณธนุพงศ์
ครับ แต่ถ้าเรา มัวแต่คิดว่าทำไม่ได้มันก็เหมือนเป็นสิ่งปิดกั้นเราครับว่ามันไม่สามารถที่จะข้าวก้าวข้าวก้าวก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้ครับถ้าเกิดเราต้องลองทำดูครับมันก็ไม่ได้ทำสำเร็จตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับมันก็อาจจะค่อยๆเพิ่มมาทีละสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จนไปถึงเป้าหมายเราคือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้อง
<laughs> ถูก อือฮึ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคือเราต้องลงมือทำก่อนนะถ้าเราไป่
โอเค ใช
ปิดกั้นตัวเองไปมองว่ามันทำไม่ได้อะไรอย่างเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราไม่ได้พยายามนะครับ
ค่ะ ตอบคำถามในแพลตฟอร์มเดิมสักนิดนึงค่ะ
ครับ
คุณนราคุยมาว่าวันนี้ฝนจะตกเหมือนเมื่อวานไหมคะ หมายถึงในพื้นที่หาดใหญ่ คุณอวยชัยชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้มีฝนไหมครับ
ครับ
นา อ่า นราธิวาสคุณจรบอกว่าวันนี้เมืองนราธิวาสมีฝนไหมครับ ตอบรวดเดียวไปเลยสามคำถามค่ะ คุณชนุพงศ์คะ
เราไล่ไล่ตั้งแต่นราธิวาสขึ้นไปถึงสุราษฎร์ธานีนะครับนราธิวาสเนี่ยวันนี้โซนพื้นที่อำเภอเมือง โอกาสยังมีฝนค่อนข้างจะน้อยกว่าในโซนทางด้านฝั่งซีกฝั่งตะวันตกนะวันนี้ฝนยัง ค่อนข้างจะน้อยนะส่วนใหญ่ฝนจะตกแถวอำเภอ จะแนะศรีสาครสุขิรินทร์แว้งนะครับแล้วก็ถัดมาคือในโซนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับ เนื่องจากพฤติกรรมของฝนเนี่ยถ้ามันตกหนักเมื่อวานไปแล้วเนี่ยวันนี้โอกาสที่จะตกหนักเทียบเท่าเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะครับเนื่องจากมันต้องใช้การสะสมพลังงาน
อืมฮึ กำลังภายในใช่ไหมมันต้องสะสมกำลังภายในโอเค
เป็นเวลาพอสมควรใช่ครับต้องสะสม ความร้อนต้องสะสมประสบการณ์ประมาณนี้คล้ายๆกับคนเราเหมือนกันครับคือถ้าเกิด
<laughs>
การปลดปล่อยไปแล้วเนี่ยพลังงานที่จะก่อตัวขึ้นมาใหม่เนี่ยก็
ต้องใช้เวลานิดนึงอืมอืมอืม
เป็นไปได้ยากครับวันนี้ใช่ต้องใช้เวลาสักสองสามวันนะวันนี้โอกาสที่จะมีฝนหนักเหมือนกับเมื่อวานนะบางพื้นที่เห็นรายงานเข้ามาว่ามี
อืม
ลูกเห็บตกด้วยนะครับแถวแถวทางด้าน จะไม่ผิดโซน แถวแถวหน้าโรบินสันแถวแถวสถานีรถไฟเห็นก็มี
ไอ้นั้นล้มเลยค่ะ
ใน ช่องช่องทาง
ใช่ค่ะอะไรนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นป้อมยามหรือเปล่าคะล้มลงมาที่ถนนเลยค่ะลมแรงมากคุณชนุพงษ์เห็นคลิปแล้วน่ากลัวอืมอืมรถล้มรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์ล้ม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับมันก็ อันนี้ก็คือเป็นน้องๆที่เขาเรียกว่าเป็นพายุฤดูร้อนเหมือนที่พบเจอแถวภาคเหนือภาคอีสาน
อืม
ภาคกลางนะครับซึ่งภาคใต้เราก็จะพบได้ในช่วง ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมแบบนี้ครับเนื่องจาก บ้านเราก็ค่อนข้างจะร้อนแล้วฝนก็จะเข้ามาเป็น ระลอกระลอกทำให้โอกาสที่จะเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองก็จะมีค่อนข้างจะบ่อยมากขึ้นนะครับในช่วงเดือน พฤษภาคมถึงสิงหาคมนะครับก็ประมาณนี้ส่วนอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกลุ่มฝนก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับแต่ก็ยังปริมาณยังไม่เยอะนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ สุราษฎร์ธานี
ในพื้นที่อำเภอชัยบุรีพระแสงนะครับเคียนซาทางด้านนั้นซึ่งเป็นพื้นที่ต้องอาศัยการก่อตัวของกลุ่มฝนในพื้นที่ที่จะตกลงมาวันนี้ก็ยัง ถือว่าฝนยังมีไม่เยอะนะครับ
โอเค ตอบทุกคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ของคุณชนุพงษ์ทุกคน คุณอวยชัยคุยบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ทุกวันนี้เราสองคนก็ใช้ความพยายามในการทำงานกันเอ่อเต็มที่เต็มกำลังเลยนะคะ หลายวันหลายครั้งที่เราก็อยากจะแบบถอดใจเหมือนกันหมายถึงตัวสุภาวดีอยากจะถอดใจถอดมันทิ้งแล้วก็เขวี้ยงมันออกไปทำไมฉันเจออะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแต่พอนึกได้ว่าเอ้ยถ้าเรายอมแพ้มันตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราก็คงจะมาไม่ถึงวันนี้ใช่ไหมคะคุณชนุพงศ์ถ้าเราแบบเจออุปสรรคเดี๋ยวโปรแกรมมันไม่เป็นใจเนี่ยตอนนี้เนี่ย โปรแกรมที่เรากำลังสตรีมมิ่งอยู่เนี่ยเขาก็บอกนับเวลาถอยหลังเพราะว่าเราใช้เวลาไปยี่สิบกว่านาทีแล้วซึ่งทำเอ่อเขาก็จะบอกเวลาดิฉันแล้วว่าเหลือเวลาอีกแค่นี้นะเออมันจะต้อง
อ๋อครับ
say goodbye แล้วนะคะเนี่ยค่ะมันเป็นข้อจำกัดในการทำงานของเราแต่ว่าด้วยข้อจำกัดเหล่านี้มันก็ฝึกแล้วก็มันก็หล่อหลอมให้เราแข็งแกร่งใช่ไหมคะคุณชนุพงศ์
ใช่ครับใช่เดี๋ยว
<laughs>
ปีหน้าอาจจะมีแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาแล้วก็ต้องมา
เรียนรู้กันอีก
เรียนรู้และตั้งโจทย์ไว้เพื่อที่จะ
ใช
ทำให้มันสำเร็จอีกแล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายคอยให้เรา
่ อืม อือฮึ
มีการพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะไม่ได้หยุดนิ่งไม่ได้
อืม
ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางด้านแฟนคลับที่คอยติดตามไม่ว่าเป็นแพลตฟอร์มเก่าแพลตฟอร์มใหม่นะครับที่คอยติดตามก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างดีเลยให้เรามีการ
อือฮึ อืม
พัฒนาผลงานดีๆออกมานะครับไม่ว่าเป็นคำติชมต่างๆก็สามารถที่จะ
ค่ะ
นำเสนอเข้ามาได้นะครับอันไหนไม่ดีตรงไหนอันไหนดีแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ
ใช่
บอกได้เราก็ได้พัฒนาตัวเราเองให้มันตอบโจทย์กับความต้องการของ พี่น้องประชาชนรวมถึงทางด้านแฟนคลับที่คอยติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะแพลตฟอร์มใหม่อะคนดูไม่ออกไปเลยนะคะคุณณมนณมนชนกสวัสดีคุณณมนชนกด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะเวลาหมดแล้วนะคะเราจะกลับมาคุยเมาท์มอยคุยนอกเรื่องแบบนี้นะคะกับนักอุตุในเวลาที่จะมีโอกาสได้เข้ามาทักทายแหมวันนี้ผู้บริหารอีกหนึ่งคนของทีวีช่องเก้าน้องแตงนะคะเขาขึ้นไปเป็นฝ่ายหัวหน้าฝ่ายข่าวหรืออะไรสักอย่างอยู่อยู่ที่ช่องเก้าเข้ามาดูเราด้วยนะคะขอบคุณมากเลยดีใจที่เข้ามาชมพี่นะคะแตง thank you นะยูโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณชนุพงศ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการด้วยตอนนี้คุณชนุพงศ์หลุดออกไปจากในช่อง TikTok แล้วไม่เป็นไรนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ใครที่ยังไม่ได้แชร์รายงานพยากรณ์อากาศฝากแชร์รายงานพยากรณ์อากาศด้วยคุณชนุพงศ์คะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะและนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศในบ่ายวันเสาร์วันนี้นะคะวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
Indy F M seven seven five M Hertz Radio Professionals. India Professionals. India Professionals.